ครับสวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ ครับวันนี้มากลางมองคือเขาครับ มาหาอยู่หากินครับ หาอยู่หากินตามหัวตามห้องเนี่ยครับ กำลังสียางหาวังอยากกลางอยู่ครับ ไปครับ ครับกสิกลางวันนี้ครับ ไปทางนี้ครับ มื้อนี้ซื้อมองมาใหม่ครับ ซื้อมอง3 เส้นครึ่งครับ นี่ครับ ตัวนี้ซื้อมาใหม่ครับ3 เส้นครึ่งครับ ตัวเก่า2 เส้นครึ่งครับ เอาครับ กสิใส่วันนี้ครับนี่ หาลงไปทางนั้นนะครับ ครับบางน้อย ไปใส่ไปทางนี้ครับ ดางหนึ่งใส่แล้วล่ะครับนี่ เดี๋ยวอีกดางหนึ่งครับ มองทีครับใส่ไปนี่ครับ ครับใส่แล้วแล้วครับ ดางที่สองครับ ใส่เรียบร้อยครับ บัดนี้ก็ กลับบ้านครับ อื้อเศร้าครับพี่น้อง พอกันไหมครับ สิมันบ่ครับ รอเบิ่งครับ ครับสวัสดียามเช้าครับพี่น้องครับ ครับมายามมองครับยามมองยามดังที่เขาครับ มาหาอยู่หากินตามห้วยนี่แหละครับ ครับยามเช้าครับ สีมืดๆแน่ครับ ใส่บริเวณนี่แหละครับเดี๋ยวสิพยายาม สิได้หรือไม่ได้ก็ รอลุ้นนำกันครับ นี่สิยามมองเส้นนี้ก่อนครับ มอง3 เส้นครึ่งครับ มอง 3 เส้นครึ่งครับ นี่ครับ ครับสิพยายามอีก ครับนี่ก็สิมา ยามมองปลาน้อยครับ ดางน้อยครับ แต่พอถืกคือซุมื้อครับ <laughs> พอได้กินครับ นี่ปิงบ่ ปิงมีเด้ครับ ห้วยลำนี่ นี่ครับได้ นี่ปลาน้อยครับ อันนี้มองห่างครับ ลองซื้อใหม่ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ